สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว sasipiimm ถึกกวย ม สี่ทับหนึ่ง เลขที่ สี่สิบสี่ วันนี้จะมาอธิบายโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์จะเป็นยังไง ไปดู ดูดูฝั่ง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 นี้ <laughs> ดูฝั่งนี้ไม่รู้ไปดูกัน เย่ อย่างแรกนะคะ เริ่มต้นที่โรเบิร์ตฮุก โรเบิร์ตฮุกเนี่ยเป็นใคร โรเบิร์ตฮุกคือคนที่เป็นผู้ที่ค้นพบเซลล์เป็นครั้งแรก เขาได้ใช้กล้องจุลทรรศน์ที่เขาผลิตขึ้นนะเดินนำเข้าไปสำรวจในป่า สำรวจโครงสร้างเล็กๆของไม้คอก เขาได้พบว่าไม้คอกเนี่ยมีลักษณะเป็นห้องเล็กๆคล้ายรังผึ้ง เขาได้เรียกห้องเล็กๆเหล่านี้ว่าเซลล์ ซึ่งนั่นเป็นการค้นพบเซลล์สิ่งมีของสิ่งมีชีวิตเป็นครั้งแรกของโรเบิร์ตฮุก แต่นั่นก็เพียงเป็นเพียงแค่เซลล์ที่ตายแล้ว คงเหลือแต่ส่วนของผนังเซลล์หรือที่เราเรียกกันว่า cell wall ค่ะ เราทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าใครเป็นผู้ค้นพบเซลล์เป็นครั้งแรก และคำว่าเซลล์เนี่ยมันคืออะไร เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต สามารถดำรงกิจกรรมต่างๆ บ่งบอกถึงสิ่งมีชีวิต มีหลายรูปร่าง มีหลายชนิด ขึ้นอยู่กับตำแหน่งและหน้าที่ เพิ่มเติมนะคะ ไวรัส ไวรัสเนี่ยเราจะไม่เรียกเขาว่าเซลล์ แต่เราจะเรียกเขาว่าอนุภาค จัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิต เพราะว่ามีคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตคือการเพิ่มจำนวนค่ะ การจำแนกเซลล์จะจำแนกตามลักษณะของเยื่อหุ้มนิวเคลียส แบ่งได้ออกเป็นสองชนิดคือ โปรคาริโอตและยูคาริโอตค่ะ หนึ่ง โปรคาริโอต ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส ไม่มีนิวเคลียส สารพันธุกรรมล่องลอยอยู่อย่างเป็นอิสระ ได้แก่แบคทีเรีย และสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน มีออร์แกเนลเพียงชนิดเดียวคือไรโบโซมขนาด เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ สอง ยูคาริโอต ยูคาริโอตมีเยื่อหุ้มนิวเคลียส ได้แก่ฟังไจ โพรทิสต์ พืช สัตว์ มีออร์แกเนลหลายชนิด มีไรโบโซมขนาด แปดสิบเอ็ด ดี เอ็น เอ บวกโปรตีนฮิสโตน สำหรับยูคาริโอตเนี่ยจะไม่ได้มีเพื่อนอยู่ จะไม่ได้อยู่เหงาๆแบบ โปรคาริโอต ต่อไปเราก็จะมาดูหน้าที่ต่างๆของเซลล์แต่ละชนิด หรือว่ามีหน้าที่ยังไงบ้าง ไปดูกัน หนึ่ง ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์จะมีอยู่สองส่วนคือผนังเซลล์หรือว่า cell wall และเยื่อหุ้มเซลล์หรือว่าที่เราเรียกกันว่า cell membrane ค่ะ หนึ่ง ผนังเซลล์ อยู่ชั้นนอกสุดของเซลล์ พบที่พืช สาหร่าย ฟังไจ แบคทีเรียบางชนิด แต่ไม่พบในสัตว์ ทำหน้าที่ค้ำจุนปกป้องเซลล์ เพิ่มความแข็งแรงให้กับเซลล์ พืชและสาหร่าย จะมีผนังเซลล์เป็นองค์ประกอบหลักคือเซลลูโลส ในระยะแรกจะเป็นเซลลูโลส แต่เมื่อเจริญเติบโตขึ้น จากเซลลูโลสก็จะพบสารแพคติน ลิกนิน ซูเบริน คิวทิน ฟังไจจะพบคิวทิน แบคทีเรียพบเปปติโดไกลแคน เปปติโดไกลแคนก็คือคาร์โบไฮเดรตบวกโปรตีนค่ะ ส่วนคำว่า plasmodesmata plasmodesmata คืออะไร plasmodesmata คือรูขนาดเล็กทำหน้าที่เป็นทางผ่านเข้าออกของสาร เปรียบเสมือน ประตู <laughs> ต่อไปเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยจะพบในทุกเซลล์ เป็นตัวกำหนดขอบเขตของสาร มีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่าน โมเลกุลขนาดเล็กสามารถผ่านได้ โครงสร้างแบบที่มีโปรตีนแทรกอยู่ในเยื่อหุ้มที่ประกอบไปด้วยฟอสโฟลิปิด bilayer ส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์มีทั้งหมด สี่ ส่วน ได้แก่ หนึ่ง ฟอสโฟลิปิด bilayer เป็นโครงสร้างหลักที่มีโมเลกุล สอง ส่วนคือ ส่วนที่มีขั้วชอบน้ำ และส่วนที่ไม่มีขั้วไม่ชอบน้ำ สอง คอเลสเตอรอล เป็นสารที่ช่วยให้เยื่อหุ้มเซลล์มีความไหลลื่น หรือยืดหยุ่น แทรกอยู่ที่ฟอสโฟลิปิด bilayer เป็นอนุพันธ์ของไขมัน สาม โปรตีน ทำหน้าที่ลำเลียงสารเข้าเข้าผ่านเข้าออกเยื่อหุ้มเซลล์ และมีหน้าที่จดจำเซลล์ มี สาม ชนิดตามหน้าที่คือ โปรตีนเป็นช่อง โปรตีนเป็นตัวรับ โปรตีนเป็นตัวพา สี่ โอลิโกแซคคาไรด์ทำหน้าที่ติดต่อสื่อสารระหว่างเซลล์ ไกลโคโปรตีน หมายความว่าไปจับกับโปรตีน และไกลโคลิปิด หมายความว่าไปจับกับไขมัน หัวข้อหลักข้อที่ สอง คือไซโทพลาซึม ไซโทพลาซึมเป็นส่วนที่อยู่ภายในเยื่อหุ้มเซลล์ทั้งหมด มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง นิวเคลียส นิวเคลียสเนี่ยทำหน้าที่ควบคุมการทำงานต่างๆของเซลล์ เป็นที่อยู่ของสารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ และ อาร์ เอ็น เอ แบ่งออกเป็นสองส่วนดังนี้ หนึ่ง เยื่อหุ้มนิวเคลียส สอง นิวคลีโอพลาซึม เยื่อหุ้มนิวเคลียสเนี่ยในภาษาอังกฤษเราสามารถเรียกเขาว่า nuclear membrane หรือว่า nuclear envelope ก็ได้นะคะ นี่เขาเนี่ยจะมีโครงสร้างคล้ายเยื่อหุ้มทั่วไป มีเยื่อหุ้มสองชั้น มีลักษณะพิเศษคือเป็นเยื่อหุ้มที่มีรูพรุนหรือนิวคลีโอพอร์ลำเลียงสารขนาดใหญ่ สอง นิวคลีโอพลาซึมเป็นส่วนที่อยู่ภายในนิวเคลียส มีสองส่วนดังนี้ หนึ่ง นิวคลีโอลัส เป็นก้อนกลมๆอยู่ในนิวเคลียส สร้างไรโบโซม สังเคราะห์โปรตีน ขั้นตอนการสร้างไรโบโซมนะคะ หนึ่ง ดี เอ็น เอ สร้าง อาร์ เอ็น เอ อาร์ อาร์ เอ็น เอ สอง R โปรตีนถูกนำเข้ามา สาม ประกอบ อาร์ อาร์ เอ็น เอ บวก R โปรตีนค่ะ สอง โครมาติน โครมา โครมาตินเป็นเส้นใยที่พันกันเป็นร่างแห ทำหน้าที่เก็บและถ่ายทอดข้อมูลทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต โครมาทินจะหดตัวเมื่อเกิดการแบ่งเซลล์เป็นโครโมโซม เมื่อแบ่งเซลล์เสร็จจะกลับเป็นโครมาติน โครโม โครมาตินและโครโมโซมคือตัวเดียวกัน แต่แค่เราเรียกชื่อเขาไม่เหมือนกันเฉยๆ หัวข้อหลักข้อที่สาม ไซโทพลาซึม ไซโทพลาซึมนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองส่วนได้แก่ หนึ่ง ไซโตซอล เป็นส่วนที่ไม่มีชีวิต เช่น เอนไซม์ สารอาหาร เม็ดแป้ง เม็ดโปรตีน สอง ออร์แกเนล เป็นส่วนที่มีชีวิต ประกอบไปด้วยโครงสร้างที่ทำหน้าที่ภายในเซลล์ มีสองกลุ่มคือ กลุ่มที่มีเยื่อหุ้มเซลล์ และกลุ่มที่ไม่มีเยื่อหุ้มเซลล์ ไซโตซิส คือการไหลของไซโทพลาซึม การไหล ไหลไหลเนี่ย ไหลเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ มาที่ตัวแรกนะคะ ออร์แกเนลไม่มีเยื่อหุ้ม หนึ่ง ไรโบโซม ไรโบโซมไม่มีเยื่อหุ้ม มีขนาดเล็กที่สุด พบในทั้งโปรคาริโอตและยูคาริโอต ไรโบโซมที่ล่องลาล่องลอยอยู่อิสระ จะสร้างโปรตีนใช้ภายในเซลล์ ส่วนไรโบโซมที่เกาะ อาร์ อี อาร์ จะสร้างโปรตีนส่งออกไปใช้นอกเซลล์ค่ะ สอง เซนทริโอ เซนทริโอเนี่ยไม่มีเยื่อหุ้ม มีหน้าที่ช่วยในการเคลื่อนที่ของโครโมโซม และแยกโครมาติดแต่ละคู่ออกจากกัน ในขณะแบ่งเซลล์จะสร้างเส้นใยสปินเดิล โครงสร้างไมโครทูบูลแบบ เก้าบวกศูนย์ เก้า มัด มัดละสามหลอด ตรงกลางไม่มีรวมเป็น ยี่สิบเจ็ด หลอด เซนทริโอ อยู่คู่ตั้งฉากและมีโปรตีนล้อมรอบเรียกว่าเซนโทโซม พบเฉพาะในเซลล์สัตว์และสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว สาม ไซโทสเกเลตัน ไม่มีเยื่อหุ้ม มีเป็นเส้นใยโปรตีน เปรียบเสมือนกระดูก ทำหน้าที่เป็นโครงสร้าง ค้ำจุนเซลล์ ช่วยในการเคลื่อนที่ของเซลล์ มีสามชนิดได้แก่ ไมโครทิบูล อินเตอร์มีเดียตฟิลาเมนต์ ไมโครฟิลาเมนต์ แต่ละที่ แต่ละตัวทำหน้าที่อะไร มาดู หนึ่ง ไมโครทิวบูลไซส์ L ใหญ่สุด เกิดจากโปรตีนทูเบลินเรียงต่อกันมีขนาด ยี่สิบห้า นาโนเมตร เป็นส่วนประกอบโครงสร้างของซีเลียและแฟลเจลลัม จะมี เก้าบวกสอง และ เก้าบวกศูนย์ เราจะมาดูที่ เก้าบวกศูนย์ ก่อนนะคะ เก้าบวกศูนย์ เนี่ยจะเป็นไมโครทิวบูลสองท่อต่อหนึ่งมัด มีทั้งหมด เก้า มัด มีตรงกลางอีกสองท่อ สองท่อ แต่ละมัดมีโปรตีนไดนีนเชื่อมทำให้เคลื่อนไหวได้ แหล่งที่พบ แหล่งที่พบเนี่ยจะพบที่ซีเลีย โปรโตซัว สเปิร์ม และยูกิน่าค่ะ ส่วนเก้า โครงสร้างแบบ เก้าบวกศูนย์ เนี่ยจะเป็นไมโครทิวบูลเรียงต่อกันเป็น เก้า มัด มัดละ สาม ท่อไม่มีตรงกลาง พบในเบซิลบอดี้ แล้วก็เซนทิโอค่ะ สอง Intermediate Filament ไซส์ M หรือว่าขนาดกลาง เป็นโครงเป็นโครงข่ายตลอดเซลล์ สร้างโปรสร้างจากโปรตีนหลายชนิด เช่น เคอราติน จะพบในผม ผิวหนัง ขน เขา และก็เล็บค่ะ พบในเส้นใยประสาทมากที่สุด สาม ไมโครฟิลาเมนต์ ไซส์ S ขนาดเล็กที่สุด โปรตีนที่หดตัวมีชื่อว่าแอคติน ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงและการไหลของไซโทพลาซึม เช่น การยืดหดขาเทียมของอะมีบาและเม็ดเลือดขาวบางชนิด เพิ่มเติมนะคะ ไซโทซิสคือการไหลของไซโทพลาซึม สาเหตุที่ไซโทพลาซึมไหลได้เพราะว่ามีไมโครฟิลาเมนต์ทำงานอยู่ เมื่อกี้คือออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้ม เราจะมาดูออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มทั้งหมดหนึ่งชั้น ออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มทั้งหมดหนึ่งชั้น ตัวแรกนะคะ ร่างแหเอนโดพลาซึม Endoplasmic Reticulum หรือเรียกย่อๆว่า อี อาร์ และ อี อาร์ มันคืออะไร อี อาร์ จะมีเยื่อหุ้มสอง หนึ่งชั้น มีสองชนิดคือ ร่างแหอินโดพลาซึมชนิดหยาบ และร่างแหอินโดพลาซึมชนิดเรียบ เราจะไปดูร่างแหอินโดพลาซึมชนิดหยาบก่อนนะคะ ร่างแหร่างแหอินโดพลาซึมชนิดหยาบหรือ อาร์ อี อาร์ อาร์ อี อาร์ ที่มีคือที่มีมีผิวหยาบเนี่ย เนื่องจากว่ามีไรโบโซมมาเกาะที่ผิวด้านนอก ทำให้ผิวขรุขระ ทำหน้าที่ลำเลียงโปรตีนที่สร้างจากไรโบโซม ส่งออกไปใช้นอกเซลล์ในรูปแบบของในรูปของเว เวสิเคิล ส่งไปที่กอจิบอดี้ แหล่งที่พบ เช่น เยื่อบุลำไส้ ตับอ่อน ต่อมน้ำลาย กระเพาะ ของตัวร่างแหอินโดพลาซึมชนิดหยาบเนี่ย จะเปรียบเสมือนโรงงานของเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ ส่วนรากแหเอนโดพลาซึมชนิดเรียบ จะไม่มีไรโบโซมมาเกาะ ทำหน้าที่กำจัดสารพิษภายในเซลล์ สังเคราะห์ไขมันพวกคอเลสเตอรอล สเตียรอยด์ กระตุ้นการทำงานของเซลล์กล้ามเนื้อ แหล่งที่พบ เช่น ตับ อัณฑะ รังไข่ ต่อมหมวกไต ชั้นนอก เซลล์กล้ามเนื้อ หน้าที่ของ อี อาร์ หนึ่ง สร้างสารจำพวกไขมันส่งออกนอกเซลล์ สอง จำ จำกัด กำจัดสารพิษโดยเติมหมู่แอลคิล แอลคิล <laughs> ทำเพื่อทำให้สารพิษละลายน้ำแล้วขับ แล้วขับออกไป สาม ควบคุมเมตาบอลิซึมของคาร์โบไฮเดรต เปลี่ยนจากกลูโคสเป็นไกลโคเจน เปลี่ยนจากไกลโคเจนเป็นกลูโคส สี่ สะสมแคลเซียมในเซลล์กล้ามเนื้อ กระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อสามารถหดตัวได้ค่ะ ออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มหนึ่งชั้นตัวที่สองคือ Golgi body หรือเราจะเรียกเขาว่า Golgi complex Golgi apparatus ก็ได้เหมือนกัน มีชื่อเหมือนแบบมีความหมายเหมือนกัน มีเยื่อหุ้มหนึ่งชั้น จะเป็นถุงแบนๆซ้อนกันเป็นชั้นๆ ตรงริมขอบจะพองออกเป็นเวสิเคิล ทำหน้าที่เติมคาร์โบไฮเดรตให้กับโปรตีน หรือไขมันที่ส่งมากับมาจาก อี อาร์ นอกจากนี้ยังบรรจุและส่งออกสาร เติมคาร์โบไฮเดรตให้กับไขมันและและและโปรตีน เป็นไกลโคโปรตีนและไกลโคลิปิด ส่วนหน้าที่เสริมนะคะ หน้าที่เสริม หนึ่ง สร้างอะโครโซม สอง สร้างเซลล์เพสในในเซลล์พืช สาม สังเคราะห์ไลโซโซมในเซลล์สัตว์ สี่ สร้าง roof cap หรือว่าหมวกรากค่ะ ออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มหนึ่งชั้นตัวที่สาม ไลโซโซม ไลโซโซมเป็นเวสิเคิลที่เกิดจาก Golgi complex พบในเซลล์สัตว์เท่านั้น พบมากในเซลล์เม็ดเลือดขาว มีหน้าที่ย่อยสลายสารย่อยสลายสารที่เซลล์ไม่ต้องการ ย่อยเซลล์ตัวเอง ย่อยเซลล์หางลูกอ๊อด กำจัดเชื้อโรค เปรียบเสมือนถุงดำ สี่ เพอร์ออกซิโซม เป็นถุงรูปร่างกลมพบมากในตับ ไต ภายในบรรจุเอนไซม์คอเลสเตอเรสที่ใช้สลายสารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่เป็นพิษให้ออกซิเจนและน้ำ ห้า แวคิวโอ เปรียบเสมือนถุงบรรจุสารขนาดใหญ่ มีทั้งหมด สี่ ชนิด ได้แก่ Food Vesicle Contractile Vesicle Fat Vesicle Central Vacuole หรือว่า Sieve Vacuole ค่ะ เรามาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง หนึ่ง Food Vacuole จะพบที่บริเวณที่เก็บอาหารและรวมกับไลโซโซม เมื่อเกิดการย่อย พบที่โปรโตซัวเม็ดเลือดขาว สอง Contractile Vacuole มีหน้าที่กำจัดน้ำส่วนเกินในโปรโตซัวในน้ำจืด เช่น พารามีเซียม สาม Fat Vacuole ในในเนื้อเยื่อจะสะสมไขมันในสัตว์ สี่ Contractile Vacuole สะสมสารชนิดต่างๆ เช่น น้ำ แร่ธาตุ สารสีบางชนิด และเกี่ยวข้องกับการรักษาแรงเต่งในเซลล์ เซลล์พืชถ้ามีอายุมากจะมีแวคิโอขนาดใหญ่มาก ส่วนถ้ามีอายุน้อยก็จะมีแวคิโอขนาดเล็ก ที่ผ่านมาเมื่อกี้คือออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มทั้งหมดหนึ่งชั้น เราจะมาดูว่า และถ้ามีเยื่อหุ้มสองชั้นล่ะ จะมีอะไรบ้าง ไปดู ถ้ามีเยื่อหุ้มสองชั้นนะคะ ตัวแรก ไมโทคอนเดรีย ไมโทคอนเดรียเปรียบเสมือนโรงงานไฟฟ้า ทำหน้าที่สร้างพลังงาน เอ ที พี โดยกระบวนการหายใจระดับเซลล์ พบในเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจมากที่สุด แต่ว่าเป็นในสัตว์นะคะ เพิ่มจำนวนตัวเองได้เพราะว่ามี ดี เอ็น เอ แล้วก็ไลโบโซมเป็นของตัวเอง ไมโทคอนเดรียเนี่ยพัฒนามาจากแบคทีเรีย ออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มสองชั้นตัวที่สองคือพลาสติด พลาสติดคือเม็ดสีในเซลล์พบในเซลล์พืชและสาหร่ายทั่วไป ในโปรโตซัวจะพบในพวกที่มีแส้ เช่น ยูกิน่า เวลวอก จำแนกได้สามชนิดได้แก่ หนึ่ง คลอโรพลาสต์ สอง โครโมพลาสต์ สาม ลิวโคพลาสต์ ตัวแรกนะคะคือโครโมพลาสต์ โครโมพลาสต์คือพลาสติดที่มีสีเขียว พบพบในเซลล์พืชและสาหร่ายแทบจะทุกชนิด ถุงแบนๆจะเรียกว่าไทลาคอยด์ หนึ่งแถว หนึ่งไทลาคอยด์เรียงซ้อนกัน เป็นตั้งจะเรียกว่ากานุม ส่วนหลายๆกานุมเราจะเรียกเขาว่า กาน่า อีกครั้งนะคะ หนึ่งชิ้นเนี่ยเรียกกะ <laughs> หนึ่งชิ้นเรียกไทลาคอยด์ หนึ่งแถวเรียกกานุม หลายๆแถวเรียกกาน่า แต่ละกานุมจะมีโครงสร้างที่เชื่อมต่อถึงกัน หรือว่าที่เราเรียกว่า อินเตอร์กานา สโตเมลาเมล่า สโตมาไทลาคอยด์ สามชื่อนี้มีความหมายเหมือนกันหมดเลย หน้าที่จะมีหน้าที่สังเคราะห์แสง สร้างอาหารของพืช มีของเหลวที่ชื่อว่าสโตมา มีเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสง มีไลโบโซมและ ดี เอ็น เอ ค่ะ ตัวที่สองนะคะ โคโมพาส โคโมพาสเนี่ยจะบรรจุเม็ดสีต่างๆ ยกเว้นสีเขียว คาโรทีนจะให้สีส้ม สีแดง เซนโทฟิลจะให้สีเหลือง สีน้ำตาล พบมากในผลไม้สุก เช่น มะละกอ มะเขือเทศ กลีบดอกไม้ สาม ลิวโคพาส ลิวโคพาสเป็นพลาสติดที่ไม่มีสี เป็นแหล่งเก็บสะสมโปรตีนหรือเก็บสะสมแป้ง แต่ถ้ามันอยู่ในเซลล์สัตว์เนี่ย เราจะเรียกมันว่า fat vacuole ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ หากหนูพูดผิดพลาด พูดไม่ชัด หรือพูดไม่ถูกก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ บ๊ายบาย <laughs>